หนองน้ำผีเฮี้ยน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาในหมู่บ้านของผมเองครับ ด้วยความที่หมู่บ้านของผม จะมีหนองน้ำที่ค่อนข้างใหญ่โต ไว้ให้ชาวบ้านทั้งหลายที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรได้ใช้น้ำในการทำไร่ทำนา ไม่ต้องรอแค่หน้าฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างเดียว เลยทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยลำบากเรื่องน้ำเท่าไหร่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แต่มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน เมื่อถึงฤดูร้อน เด็กๆในหมู่บ้านก็จะชอบพากันไปเล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้ ด้วยความที่มันค่อนข้างจะลึก เด็กๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็มักจะเอาชีวิตมาทิ้ง แล้วมันก็ไม่ใช่จะมีแค่เด็กในหมู่บ้านของผมเท่านั้น ที่จะมาเล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้ มันจะมีเด็กจากหมู่บ้านใกล้เคียง แอบพ่อแม่มาเล่นด้วย ทีนี้มันก็เลยทำให้มีเด็กจมน้ำตายทุกปี จนผู้ใหญ่บ้านต้องประกาศให้พ่อแม่ดูแลลูกหลานของตัวเองให้ดีๆ อย่าปล่อยให้ไปเล่นน้ำเพียงลำพัง เด็กบางคนที่เชื่อฟังพ่อแม่ก็ไม่มีปัญหา เด็กบางคนก็ดื้อรั้น คิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นไม่จมน้ำหรอก เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่ออ้อย เธออายุเก้าปี พ่อแม่ก็บอกห้ามว่า จะไปเล่นน้ำในหนองนะมันอันตราย เดี๋ยวตกน้ำตายขึ้นมาไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เด็กหญิงอ้อยก็มักจะบอกว่า ฉันว่ายน้ำเป็นจับแม่ไม่มีปัญหาหรอก ช่วงปิดเทอมของวันหนึ่ง วันนั้นอากาศร้อนมากๆทำให้เด็กหญิงอ้อย ชวนเพื่อนๆพากันไปเล่นน้ำที่หนองน้ำของหมู่บ้าน เด็กกับน้ำมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เพื่อนๆของเธอก็เห็นดีเห็นงามพากันไปเล่น เพราะอากาศมันร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน เด็กหญิงอ้อยที่เป็นแกนนำก็พาเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนคนอื่นๆเขาว่ายน้ำไม่เป็น ก็พากันเล่นอยู่ริมฝั่ง แต่เด็กหญิงอ้อยนั้น คิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่ง ก็เลยออกไปเล่นตรงที่มันลึกๆท่วมหัวเพื่ออยากจะโชว์เพื่อน แต่ด้วยความที่เธอเล่นน้ำมานาน จู่ๆก็เลยเกิดตะคริวกินขา ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ ก็เลยจมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ ที่ไม่มีใครว่ายน้ำเป็นไม่รู้จะช่วยยังไง ได้แต่รีบพากันปั่นจักรยานไปตามผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาช่วย แล้วมันก็ค่อนข้างจะไกล กว่าผู้ใหญ่จะพากันมาได้ เด็กหญิงอ้อยก็กลายเป็นศพไปเสียแล้ว พ่อแม่ก็ได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญที่สูญเสียลูกสาวไป ผีตายโหงขึ้นชื่อว่าเหียนอยู่แล้ว เด็กหญิงอ้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหียนสุดๆคอยออกมาหลอกหลอนชาวบ้านที่ไปหาปูหาปลาในหนองน้ำแห่งนี้ตอนกลางคืน บางทีก็เป็นชาวนาที่ไปสูบน้ำเข้านาของตัวเองเคยเจอก็มี ชาวบ้านคนแรกนั้นชื่อนายแมน ไอ้หนุ่มมาเซอร์จอมหาปลาของหมู่บ้าน คืนนั้นเขาก็ไปวางเบ็ดไว้รอบๆหนองน้ำแห่งนี้ เขานอนรอสองสามทุ่ม ก็ไฟฉายคาดหัวกับตะข้องสะพายบา เดินดุ่มๆไปดูเบ็ดที่วางเอาไว้ คันแรกคันสองไม่มีอะไร คันที่สามเริ่มจะมีปลามากินเบ็ดให้พอได้อุ่นใจได้ว่า ยังไงเสียคืนนี้ก็ไม่ฟาวแน่ เขาเดินดูเบ็ดไปเรื่อยๆ จนไปถึงช่วงกลางๆจู่ๆมันก็มีเสียงปลาตีน้ำดังมากๆแบบนี้ต้องเป็นปลาช่อนตัวใหญ่แน่นอน นายแมนไม่รอช้ารีบวิ่งไปดูเบ็ดที่เกิดเสียงตีน้ำ ยังเห็นคลื่นกระเพื่อมของน้ำอยู่เลย เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นปลาช่อนตัวใหญ่ติดเบ็ด นายแมนรีบดึงคันเบ็ดขึ้น แต่ปรากฏว่าแรงดึงของปลาตัวนี้มันมหาศาลมาก จนคันเบ็ดที่เป็นไม้ไผ่จะหักเอาเลยต้องดึงสายเอาไว้แทน เขาคิดในใจ มันปลาอะไรวะเนี่ยถึงได้มีแรงดึงแบบนี้ นายแมนเยอะกับปลาอยู่นั้นจนมันเริ่มจะอ่อนแรง เขาก็ค่อยๆดึงเบ็ดขึ้นมาดูด้วยเจตที่เต้นตึกตัก มันจะตัวใหญ่แค่ไหนกันนะ แต่พอดึงสายเบ็ดขึ้นมา จนได้เห็นสิ่งที่คาบเบ็ดอยู่นั้น เขาก็ต้องถึงกับทิ้งเบ็ดหลังนั้นแล้วก็วิ่งหน้าตั้งทันที ก็มันไม่ใช่ปลานี่สิแต่มันเป็นหัวของเด็กหญิงอ้อย แถมยังมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาอีกต่างหาก เคยได้มันจะทนอยู่ล่ะ ตอนที่มางมหาศพเด็กหญิงอ้อย นายแมนก็มาช่วยเขางมด้วย แม่ช่างทำกันได้ไม่สำนึกบุญคุณที่มาช่วยงมศพเลย คืนนั้น นายแมนถึงกับยกเลิกภารกิจดูเบ็ดไปเลย กลับบ้านของตัวเองทันที รอตอนเช้าของวันใหม่ให้มันสว่างก่อนค่อยออกมากู้เบ็ด เหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ทำเอานายแมนไม่กล้ามาใส่เบ็ดที่หนองน้ำแห่งนี้อีกเลย เขาไม่อยากเผชิญกับผีเด็กหญิงอ้อยนะสิ คนต่อมาเป็นคิวของลุงเด่นพ่อม่ายเมียตายที่อาศัยอยู่บ้านคนเดียว ช่วงนั้นเป็นฤดูทำนาฝนทิ้งช่วงไปนานข้าวจะตายแล้ง แกก็เลยต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดเพื่อไปสูบน้ำเข้านาของตัวเอง ตอนที่ลุงแกไปตั้งเครื่องสูบน้ำที่ริมหนองน้ำ เห็นใครก็ไม่รู้นั่งอยู่ริมหนอง ลุงแกก็ร้องถามออกไป ใครนะมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ คนคนนั้นไม่ตอบอะไรนั่งนิ่งๆแกก็เลยไม่ได้สนใจทำธุระของตัวเองไป ตอนที่จะสตาร์ทเครื่อง คนคนนั้นก็มายืนอยู่ตรงหน้าแกให้เห็นกันจะๆจังๆลุงแกจำได้ดี นี่มันเด็กหญิงอ้อยที่จมน้ำตายเมื่อสองเดือนก่อนหน้านี้นะ เห็นแบบนั้น ลุงเด่นแกก็ไม่อยู่เหมือนกัน วิ่งหน้าตั้งไปที่เถียงนาของตัวเอง รอจนดวงอาทิตย์ขึ้นมานู่นแหละ ถึงได้กล้าเดินไปติดเครื่องสูบน้ำเข้านา แกคิดว่าอยู่ดีไม่ว่าดี รอให้มันสว่างก่อนค่อยมาสูบน้ำก็ได้ แต่อยากจะมาแต่เช้ามืดให้ผีเด็กมันหลอกแบบนี้ เหตุการณ์สุดท้ายเป็นของลุงดำ นักวางตาข่ายมือฉมังที่หากินในหนองน้ำแห่งนี้มาหลายสิบปี ตอนหัวค่ำแกก็มาวางตาข่ายดักปลาเอาไว้กลับบ้านนอน พอเช้ามืดตีห้า ก็ปั่นจักรยานออกมากู้ตาข่ายที่ได้วางเอาไว้ ลุงแกก็พายเรือออกไปเรื่อยๆ จนไปถึงช่วงที่วางตาข่ายเอาไว้ ค่อยๆดึงขึ้นมาบนเรือ แต่แล้วทันใดนั้นเอง หูของแกก็ได้ยินเสียงเด็กเล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่ใกล้ๆด้วยอากาศในตอนเช้าๆแบบนี้ค่อนข้างจะหนาวใครยังมาเล่นน้ำอีก ด้วยความที่มันยังไม่สว่างเท่าไหร่ แกก็เลยเอาตาข่ายลงน้ำตามเดิม ก่อนที่จะพายเรือไปตรงที่ได้ยินเสียงเด็กเล่นน้ำ อยากรู้ว่าใครพาลูกมาเล่นน้ำแต่เช้าแบบนี้ ลุงดำก็พายเรือเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น เห็นเป็นเด็กหญิงกำลังว่ายน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่คนเดียว ก็เลยร้องถามออกไป ใครมาเล่นน้ำแต่เช้าไม่หนาวหรือไง พ่อแม่ทำไมถึงปล่อยให้มาเล่นน้ำคนเดียวแบบนี้ แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด ลุงแกก็พายเรือเข้าไปใกล้อีก จนได้เห็นหน้าค่าตาว่าเป็นเด็กหญิงอ้อย เด็กน้อยที่เพิ่งจมน้ำเสียชีวิตนี้นะ ลุงแกก็รีบพายเรือออกไปหาตาข่ายดักปลาของตัวเอง ไม่สนใจอีกแล้ว เสียงผีเด็กน้อยเล่นน้ำก็ค่อยๆเงียบเสียงไปเอง ซึ่งเหตุการณ์เจอผีเด็กหญิงอ้อยนั้น มันไม่ได้มีชาวบ้านแค่สามคนนี้หรอกที่ได้เจอ ยังมีอีกหลายๆคนที่ได้เผชิญหน้ากับผีเด็กหญิงอ้อยผู้น่าสงสาร ที่มานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ริมหนองน้ำ จนพ่อแม่ต้นนิมนต์พระมาทำพิธีให้ที่ริมหนองน้ำ เรื่องราวความเฮี้ยนของเธอถึงได้ลดน้อยลงไปบ้าง ไม่ค่อยมีคนได้เจอเท่าไหร่แล้ว นอกจากคนที่จะดวงสมพงษ์กับเธอจริงๆ ถึงจะได้เจอนั่นแหละ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด